สวัสดีครับ เล่าเรื่องร้อยตำนานในวันนี้ ขอนำเสนอตำนานของนกหัสดีลิง นกหัสดีลิง เป็นชื่อของนกขนาดใหญ่ชนิดหนึ่ง ในเทพนิยาย อาศัยอยู่ในป่าหิมพานต์ มีลักษณะผสมผสานของสัตว์สี่ชนิด คือลำตัวเป็นนก ใบหน้าเป็นสิงห์ จะงอยปากเป็นงวงช้าง เขี้ยวหน้าเป็นงา มีหางเป็นหงส์ มีพละกำลังดั่งช้างเอราวัณ 3-5 เชือกรวมกัน คนล้านนานั้นรู้จักสัตว์ในจินตนาการชนิดนี้มาตั้งแต่ยุค 1,400 ปีก่อน ชื่อของนกหัสดีลิง ปรากฏในตำนานการสร้างนครหริภุญชัยว่า เหล่าฤาษีทั้งสามอันได้แก่ วาสุเทพฤาษี สุกทันตะฤาษี และอนุสิสฤาษีที่ช่วยกันวางรากฐานเมืองลำพูน ได้เรียกนกหัสดีลิงออกมาจากป่าหิมพานต์ให้ทำหน้าที่บินไปคาบหอยสัง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์หนึ่งในสี่สวัสดิมงคลของพระนารายณ์หรือวิษณุเทพของฮินดู ประกอบด้วย ดอกบัว สัง จักร คทา แทนดินน้ำลมและไฟ ซึ่งมาจากห้วงมหาสมุทรเพื่อนำมาใช้เป็นต้นแบบในการสร้างเมืองลำพูน เหล่าฤาษีใช้ไม้เท้าขีดเส้นเขตแดนเมืองตามขอบรูปร่างของหอยสังนั้น กลายเป็นแผ่นดินที่พูนนูนขึ้นตอนกลางคล้ายกระดองเต่าและมีน้ำล้อมรอบอันเป็นที่มาของผังเมืองโบราณยุคทวารวดีที่มีอายุมากกว่าพันปี เชื่อกันว่าเป็นผังเมืองที่จะทำให้ผู้อาศัยมีความอุดมสมบูรณ์พูนสุข เรื่องราวของนกหัสดีลิงยังพบในวรรณกรรมอีกหลายเรื่อง เช่น นิทานอาหรับราตรี ที่เรียกว่านกกินช้าง ภาพประกอบหนังสือเป็นนกยักษ์หน้าตาคล้ายนกอินทรีเฉี่ยวเอาช้างไปกินหลายตัว ส่วนในนิทานชาดกของศาสนาพุทธก็มีการกล่าวถึงนกหัสดีลิงหลายครั้ง อาทิตอนพระเจ้าอุเทนผู้ทรงบุญบารมีก่อนพระองค์จะประสูตินั้น พระมารดาถูกนกหัสดีลิงคาบขณะทรงพระครรภ์แก่ โดยบินโฉบเอาไปวางไว้ในระหว่างคาคบไม้ไทร คันพระนางปรบมือร้องตะโกน นกตกใจบินหนี พระนางจึงลงจากคาคบไม่ได้ และประสูติพระโอรสในขณะที่ฝนตกฟ้าร้อง จึงขนานนามพระโอรสว่าอุเทน ซึ่งหมายความว่ากึกก้องกัมปนาท นอกจากนี้ยังมีอีก3ตำนานที่ได้เล่าขานเกี่ยวกับนกหัสดีลิงเอาไว้ ได้แก่ตำนานที่1กล่าวไว้ว่า นกหัสดีลิงมีหัวเป็นช้าง ตัวเป็นนก จะชอบกินช้างหรือสัตว์ใหญ่เป็นอาหาร เช่น คน เสือ ควาย เป็นต้น อยู่มาวันหนึ่ง เมื่อนกหัสดีลิงได้จับลูกสาวของเจ้าเมืองหลายต่อหลายเมืองมากินเป็นอาหารแล้ว มาหยุดพักที่ปากทุ่งหลวง เมืองสุวรรณภูมิ เพื่อจะรอจับลูกสาวเจ้าเมืองดังกล่าวกินเป็นอาหาร ครั้นเจ้าเมืองทราบข่าว จึงสืบเสาะหาบุคคลที่มีความสามารถที่จะฆ่านกหัสดีลิงได้ จนในที่สุดก็มาถึงเมืองตะกศิลา และลูกสาวเจ้าเมืองนั้น ชื่อนางสีดา ซึ่งได้รับมอบคันศรจากพระราชบิดา เพื่อจะนำไปฆ่านกหัสดีลิง และในที่สุดเจ้านางสีดาก็สามารถฆ่านกหัสดีลิงได้ ตำนานที่สองกล่าวไว้ว่า กาลครั้งหนึ่ง มีเมืองเมืองหนึ่งเกิดอาเพศ เพราะมีนกหัสดีลิงคอยเฝ้าจับคนกินเป็นอาหาร ทำให้ผู้คนบาดเจ็บ และล้มตายเป็นจำนวนมาก แม้แต่เจ้าเมืองยังทรงสวรรคต พระมเหสีทรงโศกเศร้าเสียใจเป็นอันมาก จึงคิดหาหนทางที่จะแก้แค้นด้วยการฆ่านกหัสดีลิง จึงได้ป่าวประกาศหาผู้ที่มีความสามารถมาปราบนกหัสดีลิง ในที่สุดเจ้าหญิงแห่งเมืองตากศิลาได้อาสาปราบนก และสามารถปราบนกดังกล่าวได้ โดยมีศรเป็นอาวุธ ดังนั้นประเพณีเจ้าเมืองจึงได้ทำพิธีเผานกหัสดีลิง พร้อมศพเจ้าเมือง โดยมีการจัดวางหีบศพบนหลังนก และสร้างหอแก้วกั้นหีบศพให้สวยงาม และสิ่งดังกล่าวก็ได้ทำสืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบัน และตำนานที่3กล่าวว่ามีนครแห่งหนึ่ง ชื่อนครเชียงรุ้งตากศิลา เมื่อพระเจ้าแผ่นดินสวรรคต พระมเหสีจึงนำพระบรมศพแห่ไปถวายพระเพลิงที่นอกเมือง นกหัสดีลิง ซึ่งบินมาจากป่าหิมพานต์มาเห็นเข้า จึงได้โฉบลงมาแย่งพระศพ พระมเหสีจึงหาคนมาปราบนกที่แย่งพระศพ ในที่สุดก็มีหญิงสาวผู้หนึ่งชื่อเจ้านางสีดาที่มีฝีมือในการยิงธนูเป็นเยี่ยม ได้ใช้ลูกศรยิงนกตกลงมาตาย พระมเหสีจึงได้ประกอบพิธีถวายพระเพลิง พระบรมศพพร้อมนกใหญ่ จึงกลายเป็นธรรมเนียมตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา สำหรับความเชื่อเรื่องพิธีกรรมการปลงศพด้วยนกหัสดีลิงในล้านนานั้น เริ่มขึ้นอย่างไรไม่มีหลักฐานแน่ชัด ทราบแต่ว่าเริ่มมีมาในยุคล้านนาตอนปลาย ดังที่ปรากฏในหนังสือพงศาวดารโยนก ที่กล่าวถึงการสร้างพิมานบุษบกบนหลังนกหัสดีลิง ในงานถวายพระเพลิงศพ นางพญาวิสุทธิเทวี กษัตริย์แห่งราชวงศ์มังราย ผู้ครองเมืองเชียงใหม่องค์สุดท้าย ราวปีพุทธศักราช 2121 เป็นยุคที่ล้านนาตกเป็นเมืองขึ้นของพม่า ถือเป็นหลักฐานที่เป็นรูปธรรมชิ้นแรกที่กล่าวถึงนกหัสดีลิงในล้านนา พร้อมกันนี้ตามคติความเชื่อโบราณของล้านนา เจ้านายและพระเถระได้รับการยกย่องในสังคมว่าเป็นชนชั้นสูง และเมื่อสิ้นชีพไปแล้วจะไปจุติในภพที่สูงกว่า หรือเป็นเทพสถิตอยู่ในสวรรค์ชั้นต่างๆของเขาพระสุเมรุ อันเป็นความเชื่อที่เกิดขึ้นจากความเชื่อระหว่างศาสนาพุทธและศาสนาพราหมณ์ผสมกัน ความเชื่อดังกล่าวนี้นำไปสู่การสร้างสรรค์และจัดรูปแบบพิธีศพที่ตอกย้ำถึงแนวคิดที่จะมุ่งไปสู่สวรรค์ให้ชัดเจนยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการสร้างเมรุปราสาทอันเป็นตัวแทนของวิมานสถิตบนเขาพระสุเมรุ หรือการจัดพิธีทางพุทธ เช่น บังสุกุล กรวดน้ำให้แก่ผู้ตาย ซึ่งชี้ให้เห็นถึงการสั่งสมกุศลบารมี อันจะนำไปสู่ภพภูมิที่ดีกว่า คือนิพพาน ตามประเพณีที่ทำกันมาแต่โบราณ งานศพของเจ้านายหรือพระสงฆ์จะมีพิธีทำบุญทำทานกันอย่างใหญ่โต มีงานมหรสพและการละเล่นต่างๆ เพื่อลดความวังเวงโศกเศร้า ทั้งยังเป็นการเสริมบรรยากาศให้เกิดมโนภาพของวิมานชั้นฟ้า โดยเฉพาะปราสาทใส่ศพ อันเป็นที่สถิตของผู้ตายบนสวรรค์นั้น ก็ได้รับการตกแต่งประดับประดาอย่างสวยงามวิจิตรอลังการ ซึ่งทำเป็นรูปนกหัสดีลิง ที่ว่ากันว่านกหัสดีลิงเป็นพาหนะของผู้มีบุญ ดังนั้นในพิธีศพของเจ้านายหรือพระเถระจึงเห็นปราสาทบรรจุศพทำเป็นรูปนกหัสดีลิง ปัจจุบันปราสาทนกหัสดีลิง นิยมใช้ในพิธีศพของพระเถระชั้นผู้ใหญ่เท่านั้น เมื่อพระเถระมรณภาพจะจัดศพอย่างสมเกียรติ คือทำปราสาทตั้งโลงศพบนบุษบกที่ทำเป็นเรือนยอดตั้งบนหลังนกหัสดีลิง และนี่คือตำนานเรื่องเล่ารวมไปถึงพิธีกรรมที่เกี่ยวข้องกับนกหัสดีลิง ซึ่งเป็นนกในวรรณคดีไทย ตามความเชื่อของศาสนาพุทธและศาสนาพราหมณ์ ขอขอบพระคุณทุกการรับชมรับฟัง และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ